ตาก็เป็นต้อเนื้อไหล่ติด ต่อมลูกหมากโต แล้วก็ขาขานี่ก็ชานะชาแล้วก็ ขารู้สึกว่าจะเป็นเส้นยึด เหมือนกับเหมือนกับว่ากระดูกทับเส้น พอเราอายุมากขึ้นนะ โรคภัยไข้เจ็บก็มาเยือนมากมายร่างกายก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าอายุห้าสิบกว่าๆแล้วในในปีนี้ เป็นหลายๆอย่างจนวันหนึ่งได้มาเจอผลิตภัณฑ์ ดอปปิโอตัดสินใจ สั่งซื้อกับเพื่อน เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินกาแฟดูแลสุขภาพอยู่แล้วตัวนี้แหละครับที่ที่เราประทับใจ พอได้ดื่มกินมาเรื่อยๆสั่งซื้อเซตแรกเลย เซตแรกคือยี่สิบกล่องพอได้ดื่มกินมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน อาการที่เราเป็นต้อเนื้อ อ่านมัว บางครั้งกลางคืนนี่ขับรถนี่มืดเลยแสงแสงแสงจะไม่ได้เลยคือความมืด แต่พอได้กินตาเริ่มสว่างขึ้นต้อเนื้อก็เริ่มยุบลงยุบลงจนเป็นปกติ ไหล่ที่เคยติด เคยไปนวดแผนโบราณประจำ หลายๆรอบกลับมาก็ก็ไม่ดีขึ้นนะแต่พอได้ดื่มกิน ดอปปิโอทุกวันทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็คลายคลายไปในที่สุดไม่มีไหล่ก็ไหล่ก็ไม่ติดเลย แล้วขาที่เรานั่งนั่งนั่งงอก็ไม่ได้นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้เลยงอขาไม่ได้เลย ต้องเหยียดออกนี่ต้องปวดมากนะฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะอาการจะเป็นฝั่งซ้ายอย่างเดียว พอเราได้ดื่มกินทุกวันเนี่ยก็คลายออกคลายออกแล้ว ผลสุดท้ายเราสามารถนั่งงอพับขานั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิได้หมดเลยอาการเหล่านี้ไม่มี เพราะว่าเราดื่มกินเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วต่อมลูกหมากโตเคยฉี่ทั้งคืนนะตื่นมาวิ่งเข้าแต่ห้องน้ำตื่นมาวิ่งเข้า บางคืนนี่หลายๆรอบหลายๆรอบเลยนะจนจนบางครั้งเรานึกว่าเราเป็นเบาหวานนะหลับลึกนะหลับลึกหลับสบายนอนถึงเช้าเลย แล้วก็มาฉี่ทีเดียวจากที่ต่อมลูกหมากโตก็ยุบลงไม่มีอาการปวด วิ่งออกกำลังกายก็ได้สบายไม่มีอาการปวดผลข้างเคียงอะไรก็ไม่มี แล้วที่ได้ที่ได้อย่างหนึ่งคือสังเกตได้ว่าผมอ่ะผมนี่ดกดำมากแต่ก่อนเป็นคนผมแดงแล้วก็จะมีหงอกผมหงอกนี่แซมขึ้นมาแล้วเพราะว่าอายุห้าสิบกว่าขึ้นแล้วผมก็เริ่มแซมขึ้นมาเป็นผมขาวจนจนช่างตัดผมว่าอู้ทำไมผมสวยจังผมเงาแบบเงาเงาดำมากเลยเราได้ความเป็นชายกลับมากลับขึ้นมาปึงปังเหมือนว่าเหมือนที่เขาบอกว่านกเขาไม่ขันก็กลับมาขันขันตอนเช้าบางทีใจมากสำหรับ ดอปปิโอ กล่องนี้กินเป็นประจำตอนนี้รู้สึกว่ามีความประทับใจหลายๆด้านทั้งในเรื่องของท่านชายกลับมาเป็นชายเหนือชายเราดีใจมากก็กลับมาสดใสชะลอวัยได้ด้วยความหนุ่มก็เพิ่มขึ้นความเป็นชายก็เพิ่มขึ้นดีใจมากครับดี